จับมือแม่หน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตนะคะ มาแบบนี้เนาะ สวัสดีทุกคนค่ะ ครูเปิ้ลสายฝอสะใภ้สวีเดนนะคะ ครูสอนภาษาอังกฤษและสอนเทคนิคหาแฟนฝรั่งมาแล้ว วันนี้ต้องบอกว่ามาในเวลานี่เจ้าตัวน้อยอย่างนี้บอกให้แม่จับมืออยู่นั่นแหละ วันนี้เรามีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้เอามาให้เอาจับมือแม่ไหมจับมือแม่เอาวันนี้มีคนมารับกลับบ้านถึงบ้านถึงที่ทำงานเลยนะคะ คือแม่เพิ่งเลิกงาน แล้วก็วันนี้ค่ะป้าป้า say hello หน่อย Hi <laughs> you pick me up Mom? Oh, it's just so cute. How you so cute? Just surprise me. โอ้ <laughs> คือเปิ้ลเลิกงานต้องบอกว่าอย่างนี้เอาเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงอ่ะไปไหนล่ะต้องต้องบอกว่าเลิกงานนะคะ ตอนนี้คือเวลาหนึ่งทุ่มที่สวีเดนนะ ก็คือเป็นเวลาที่เลิกงานคือเข้างานเที่ยงเลิกงานหนึ่งทุ่มนะคะ ในวันนี้เนาะก็อยู่ดีๆก็นี่ค่ะพอเลิกงานปุ๊บก็มีสองมีเจ้าตัวน้อยแล้วก็ปะปาลิกานะคะพามาเราก็เลยบอกเฮ้ยวันนี้อากาศดีเอ่อเพิ่งทุ่มหนึ่งก็จริงแต่อากาศดีมาก แล้วก็เลยว่าจะไปในเมืองสักหน่อยไปหาดูซื้อของอะไรประมาณนั้นซื้อกับข้าวเข้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครมารับชมรับฟังทักทายกันได้แล้วก็เอ่ออะไรนะเอ่อคอมเมนต์มาได้ <laughs> นะอ่าเซลีน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปนะลูกมานี่มาหาแม่เนี่ยมานี่มานี่ทำไมแม่เดี๋ยวก่อนสิมาหาแม่ <laughs> อันนี้มานี่ทำไม why so happy like this มาหาแม่ อะไรอ่ะเจ้าก็ใส่ใส่ชุดอะไรวันนี้ฮะป๊าป๊าแต่งตัวให้เหรอ ไม่เอาไม่เอา อ๋อ นี่นี่มันเป็นแบบ art war ว้าวไหนล่ะป๊าป๊าไปไหน เราจะเดินไปที่โบสถ์ในตัวเมืองนะคะ ซึ่งตรงนี้ป๊าป๊า this very good view. Could you take a picture for her? Maybe she when she over there because I make a video. Uh you yeah use your phone ป๊าป๊า please. สวัสดีค่ะ น้องเซียมานี่สิ ตามหาก่อน ฮะ อะไรอ่ะ นี่นี่โบสถ์ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยเนี่ยป๊าป๊าโบสถ์เนี่ยสวยมากเลย ตรงโบสถ์ตรงนี้ โอ้ย careful she gonna go to pond เดี๋ยวต้องไปน้ำแน่เลยอ่ะ
Hej, så.
จะไปไหน น้องเซจะไปไหน
Bye bye.
น้องเซจะไปไหน
Come.
จะไปไหน
Come.
ไปไหน Yes, she can walk.
No, it's not supposed to walk on.
ฮะ Yes, she can. It's a, it's a flower. ฮะไปไปทั่วเลยค่ะ น้องเซเนี่ยไปทั่วเลยค่ะหืมเซไป ทั่วเลยเหรอฮะ
Vart ska du? Selina, kom.
อ่ะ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 ไปไหนนี่เห็นโบสถ์ไหมเห็นโบสถ์ข้างหลังไหมคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ของเมืองโซเดทาเลียเมืองที่เปิ้ลอยู่นะคะ ก็เอ่อสวยบรรยากาศดีมาก
You want to take a swim?
ฮะ
You wanna swim?
You wanna swim?
Yeah.
Papa, use your phone, take a photo, please. It was really nice. คือบรรยากาศวิวสวยมากเลยแม่ก็จะถ่ายรูปไม่ได้เพราะแม่อัดวิดีโอเอ่อ Facebook Live อยู่นะคะ ก็เดี๋ยว give me five minutes <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แต่ยังไม่เห็นคอมเมนต์นะมานั่งนี่กับแม่ไหมมานั่งนั่ง มานั่งกับแม่ไหมอ๋อเขาขึ้นได้เขาไม่ยอมให้แม่ช่วยอ่ะให้แม่ช่วยไหม up up อ่ะนั่งนั่งให้แม่ช่วยถ้าแม่ไม่ช่วยหนูจะขึ้นยังไงเว้ยช่วยช่วยเอานี่นี่คุยกับพี่พี่สิคะ
Sita, Sita.
Sitta pappa pappa she say that sitta come
Ska pappa sitta också?
อ่ะ pappa sitta också เอามาให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊านั่งด้วย เอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน อะไรอ่ะนะไม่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 คุยเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ภาพบรรยากาศตอนที่ที่สวีเดนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวรู้ว่า
Lina!
ฮะ
Hej! Kom!
ไปทักทายเขา <laughs> เซไปทักทายเขาหน้าตาเหมือนเหมือนเหนื่อยไหมเพิ่งเลิกงานนะ คะ
Da, da, da.
เพิ่งเลิกงานซึ่งงานวันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
Okej.
ก็คือสนุกดีแล้วก็
Ja, usch.
เอ่อมีอะไรให้ทำทั้งวันเลยนะคะ
Ja, myra ja.
ก็ไม่ได้ค่อยได้มาคุยเลย
Ja.
เพราะว่า
Oj.
วันนี้จริงๆมีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
Ajabaja, usch.
ขอฝากเตือนนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ สั้นๆเลยบอกว่าหลายคนเนี่ยยังส่งข้อความเข้ามาถามนะคะเปิ้ลอย่างต่อเนื่องแต่เปิ้ลยังแบบไม่ได้มีเวลาไปตอบให้นะคือในเรื่องคำถามของเอ่อช่วงนี้สแกมเมอร์ระบาดมากเลยเปิ้ลกำลังจะเล่าให้ฟังว่าเอ่อฝรั่งที่เราคุยอยู่ด้วยนะถึงแม้ว่าเราจะเห็นหน้าเขาวิดีโอคอลกันแบบเห็นหน้าตัวตน
Ja, Zambia.
real time แบบเนี้ยนะคะ
Usch.
อ่าอาจจะคุยกันมาบางคนออกคุยมาสามเดือน คุยมาหกเดือน หรือคุยเพิ่งคุย หรือบางคนคุยเป็นปีอะ จะบอกว่าอย่างนี้คือง่ายๆ ถึงแม้ว่าเราเห็นตัวตน เห็นวิดีโอคอลคุยกันทุกวันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นไม่ใช่สแกมเมอร์นะ นั่นหมายความว่าถ้าฝรั่งก็ตามมารูปแบบไหนที่เขาพยายามให้แบบว่าขอความช่วยเหลือจากเรานะเอ่อซึ่งต้องต้องบอกว่าคนไทยเราน่ะเราอ่ะมาจากประเทศเล็กๆ ประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่แบบว่าถ้าเทียบกับประเทศที่เขามาคือเขามาจากประเทศที่เจริญแล้ว แล้วเรามาจากประเทศที่กำลังพัฒนาเนกอะไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครมาขอความช่วยเหลือเราเราต้องฉุกคิดนิดนึงมีสตินิดนึงเพราะหลายคนที่ตอนนี้มันมี message เข้ามาหาเปิ้ลนะประมาณแบบเกือบห้า message เลยก็คือในเรื่องของเนี่ยเขาจะส่งของมาให้เขาเขาเป็นสแกมเมอร์จริงไหมเป็นเรื่องราวของสแกมเมอร์ทั้งนั้นเลยนะเปิ้ลก็เลยบอกเฮ้ยงงมากทำไมวันนี้ทำนะทำไมวันนี้ถึงเรื่องราวของสแกมเมอร์มีมาเยอะจริง ๆ แล้วก็เออเราต้องระวังตัวไว้ เพราะว่าบางบางคนก็ยังไม่เชื่อนะว่าแบบว่ายังแบบคิดว่าเขาจะไม่ใช่สแกมเมอร์ก็เลยบอกว่าเพราะว่าคุยกันมานานแล้วเกือบปีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเวลาน่ะไม่เกี่ยวมันอาจจะมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสร้างความแบบให้เราแบบไว้เนื้อเชื่อใจเขาขนาดไหนแต่ถ้าเขา อ่าเขาแบบ ขอ ความช่วยเหลือนะเปิ้ลกำลังจะบอกว่าเขามาจากประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาอะ นอกจากเขามีครอบครัวที่ support เขานะคะหรือบางคนเขาอาจจะบอกว่าเขาตกงานหรือเปล่าอะไรใช้ไม่ได้หรือเปล่าคือ ต้องบอกว่านอกจากครอบครัวที่ support เขาพี่น้องเขาเพื่อนเขาที่ support เขาเขายังมีรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นคนตกงานเอ้ยป้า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  careful we gonna across the road คือกำลังจะข้ามถนนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคือเขามีเขามีรัฐบาลที่แบบ สามารถแบบคนตกงานในช่วงนี้ต้องบอกว่าเห็นไหมถึงแม้จะตกงานถึงแม้จะอะไรก็ตามน่ะเขายังมีรัฐบาลที่สามารถดูแลเขาได้ค่ะถึงแม้เขาไม่มีเงินเขาสามารถ มีช่องแหล่งเงินกู้ที่แบบถูกแล้วกู้ง่ายคือมันสามารถทำ อะไรได้ง่ายๆที่เนี่ยคือมันไม่ได้ยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ต่างประเทศเขานะถ้าเขายิ่งโดยยิ่งโดยเฉพาะผู้ชายนะคะถ้าเกิดเขาต้องการความช่วยเหลือเขาไม่มีทางมาขอตังค์สาวไทยแน่นอนมันเสียศักดิ์ศรีวันบอกงี้มันเสียศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นคนที่มาเนี่ยนอกจากจะ นอกจากที่จะแบบ โกหกอ่ะเขาเรียกว่า fake story คือสร้างเรื่องราวมาแล้วก็เพื่อเพราะมันเป็นสแกมเมอร์มันเป็นมิจฉาชีพนั่นเองต้องระวังให้ดีนะคะเดี๋ยวเรื่องราวแบบนี้นะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี เต็มๆในคลิปวิดีโอที่เรามีเวลาอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ดีไหมอ่าพรุ่งนี้ใครอยากฟังนะเดี๋ยวเรามาฟังกันในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อี พี เต็มๆสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปในเมืองนะทุกคนนะคะก็เอาฝาก อ่าส่งภาพคลิปวิดีโอน้องเซลิน่าเปิ้ลต้องบอกนะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามีใครคอมเมนต์อะไรมาหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าณตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์ใครสักคนเลยจ้านะคะไม่เห็นเลยจริงๆนะอาจจะไม่มีคนคอมเมนต์หรือมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เลยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะก็เลยพูดไปเลยก็เลยยังไม่รู้ว่าจะใครมีคำถามอะไรไงก็ขอเอาไว้ไปตอบในคลิปวิดีโอคราวหน้าแล้วกันเนาะ โอเคอ่ะป้าป้า ไปไปไป เฮ้ยจับลูกด้วยป้าป้า take care
Yeah, I am.
คือจริงๆป้าป้ามันจับนะแต่แม่มันเนี่ย Facebook Live โอเคนะ มานี่มานี่ อ่าข้ามถนนไปแล้วทีนี้เราก็จะไปที่ไหนคะ Let's go to downtown ไม่รู้ downtown ตอนนี้จะมีอะไรเปิดนะเพราะว่าเวลาทุ่มหนึ่ง <laughs> เวลาทุ่มหนึ่งนี่คือปิดหมดเลยนะคะ
Hålla pappa hand. Handen. Handen.
ไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
Handen.
โอเคค่ะอ่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังเดี๋ยวยังไง ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ